ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน โรงเรียนบ้านน้ำไคร้ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำไคร้ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 เมษายน พศ 2486 บนเนื้อที่ 15 ไร่ 2 งาน 12 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวังหูติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดี มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์ กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม โรงเรียนบ้านน้ำไคร้ บริหารการศึกษาโดย นายประทวนกลิ่นพินิจผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำไคร้ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 38 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน ด้านอาคารสถานที่ของโรงเรียนบ้านน้ำไคร้ประกอบด้วย อาคารเรียนหลังที่ 1 ใช้เป็นห้องเรียนระดับปฐมวัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และห้องพักครู อาคารเรียนหลังที่ 2 ใช้เป็นห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อาคารอเนกประสงค์ อาคารห้องสมุด ห้องน้ำ และสนามเด็กเล่น โรงเรียนบ้านน้ำไคร้ดำเนินการจัดการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 เด็กอุตรดิตถ์ 2 เป็นคนดีมีความสุข โดยแบ่งออกเป็น 3 มิติคือ มิติด้านผู้เรียน มิติด้านการจัดการเรียนรู้ และมิติด้านการบริหารและการจัดการ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดีและมีความสุข จากผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนบ้านน้ำไคร้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัล ผลงานทั้งในส่วนของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนดังนี้ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 3 ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2564 ถึง 2568 โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พศ 2566 ปีที่ 2 ติดต่อกันจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง รางวัลการแข่งขันด้านวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน การแข่งขันกีฬาศูนย์กิจกรรมพัฒนานักเรียนตำบลน้ำไคร้ กีฬาระดับกลุ่มมเหศักดิ์ กีฬากรีฑาต้านยาเสพติดระดับเขตพื้นที่ โรงเรียนบ้านน้ำไคร้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ